ว้าว สุดยอดไปเลย โลกล้านปีมีจริงๆด้วย เย้เย้เย้
อีนี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรับปังปอนจะไปไหนกัน
แหมนายะก็ได้มาโลกล้านปีทั้งที ปอนก็ขอไปสำรวจให้ทั่วหน่อยนะครับ
เอ้ยอีนี่หยุดก่อนเลยเราไม่ได้มาเที่ยวนะแล้วที่นี่ก็อันตรายมากด้วยไม่เหมือนที่บ้านเราหรอกนะ
งั้นเรามาที่นี่กันทำไมล่ะครับ
เออนั่นดิอีนี่เรามานี่ทำไมล่ะเนี่ยจะอ่ะหยุดเลยหยุดเลยหน่อยมาทำเปลี่ยนเรื่องเราแค่มาหาของกินให้เจ้าก้อนหินนะไม่ใช่มาผจญภัย
ครับ ว่าแต่นายะครับ ตอนนี้เราอยู่ในยุคอะไรเหรอครับ
ก็ยุคครีเทเซียสตอนต้นที่เจ้าก้อนหินมีชีวิตอยู่ไงเล่า
แล้วยุคครีเทเชียสนี่มันอะไรเหรอครับ
เออเออแป๊บนะ
น่ะเปิดโพยอีกแล้ว
อืมสงสัยก็อย่าแซวดิ <laughs> ครีเทเซียสเป็นคำเรียกยุคหรือช่วงเวลาหนึ่งของโลกนั่นเองซึ่งทางธรณีวิทยาจะมีการแบ่งช่วงออกเป็นหลายหน่วยตั้งแต่บรมยุคมหายุคจนเป็นยุคซึ่งยุคครีเทเซียสเนี่ยถือว่าเป็นยุคที่รุ่งเรืองที่สุดของไดโนเสาร์และช่วงปลายของยุคนี้เองก็เป็นช่วงเวลาที่ไดโนเสาร์สูญพันธุ์อีกด้วยส่วนคำว่าจูราสสิกที่เราคุ้นๆกันก็เป็นชื่อยุคหนึ่งเหมือนกันอ้าวปอนอีนี่หายไปไหนแล้วเนี่ย แหมนี่ปอนเนี่ยคนอุตส่าห์เล่าให้ฟังหันไปสนใจเรื่องอื่นซะแล้ว
นายะครับ พวกนั้นคือไดโนเสาร์อะไรเหรอครับ หน้าตาประหลาดจัง
อือหือตาดีจังนะปอนนายยักษ์ยังแทบไม่เห็นเลยนายหยิบกล้องก่อนไหนดูสิอ๋อไดโนเสาร์ปากนกแก้วน่ะ
ไดโนเสาร์ปากนกแก้ว แล้วทำไมมันไม่บินล่ะครับ มาวิ่งกับพื้นทำไม
ทีนี้ไม่ใช่อย่างนั้นนะ มาดูนี้ เจ้านี่มีชื่อจริงว่าซิทโกซอรัสเป็นไดโนเสาร์กินพืชพันธุ์หนึ่งที่มีการขุดพบในประเทศไทยที่เรียกว่าไดโนเสาร์ปากนกแก้วเพราะส่วนปากมีลักษณะงองุ้มคล้ายกับปากของนกแก้วซึ่งฟอสซิลที่มีการค้นพบในไทยเป็นพันธุ์ใหม่จึงมีการตั้งชื่อว่าซิทโกซอรัสสัตยารักกีเพื่อเป็นเกียรติให้แก่นเรศสัตยารักษ์ผู้ค้นพบน่ะ
หน้าตามันตลกจังเลยนะครับนายยักษ์ ไม่เห็นจะน่ากลัวเหมือนในหนังเลยอ่ะ
แหมอีนี่ไดโนเสาร์มันก็มีหลายพันนะปอนไม่เห็นต้องน่ากลัวทุกตัวเลยนี่นา
โห ว้าว ว้าว อื
อีนี่อย่าตะโกนสิปอนเดี๋ยวมันตื่นขึ้นมาหรอก
นายยักษ์ครับเนี่ยเป็นไดโนเสาร์อะไรล่ะครับอืมปังปอนคุ้นๆเหมือนเคยเห็นตัวเบ้อเริ่มเลย
เออเออเออเดี๋ยวนะ อีนี่เจ้าไดโนเสาร์ตัวนี้มีชื่อว่าภูเวียงโกซอรัสซิริทอเน่เป็นไดโนเสาร์กินพืชคอยาวชนิดแรกที่มีการบอกว่ามาจากประเทศไทยถูกขุดค้นพบที่ภูเวียงเหมือนกับชื่อจัดเป็นไดโนเสาร์คอยาวขนาดกลางมีความยาวประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เมตรเลยนะ
โอ้โหยขนาดเป็นขนาดกลางยังใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอครับแค่เนี้ยหัวก็ใหญ่กว่ารถของพ่อปังปอนแล้วนะเนี่ย
อีนี้ถ้าขนาดใหญ่แล้วก็ยาวถึงห้าสิบเมตรยังมีเลยนะ
โอ้โหยเจ๋งไปเลย
นะว่าตอนนี้นะเราจะละลีจากตรงนี้ก่อนดีกว่าถ้ามันตื่นมีหวังเราแบนกันหมดแน่เลย
เอ้าแล้วเจ้าก้อนหินหายไปไหนล่ะเนี่ย
อีนี่เวอร์
ว้าวใหญ่จังเลย เอ้าไปไหนกันล่ะครับมาอยู่นั่นกับปังปอนก่อนสิ
ยังจะไปชวนมันมาอีกปอนรีบไปกันเถอะ
แต่ปังปอนอยากรู้นี่ครับว่านั่นน่ะคืออะไรนายยักษ์บอกว่าเราต้องใฝ่รู้ไม่ใช่เหรอครับ
แต่ไม่ใช่ตอนนี้นะปอนที่เห็นนั้นน่ะมันน่ากลัวขนาดไดโนเสาร์ตัวเบ้อเริ่มยังหนีเลยนะปอน
แต่ปอนอยากรู้นี่นา
อีนี่ไม่ได้นะมันอันตรายเกินไป โว้ยเข้ามาใกล้ขนาดนี้แล้วดูดิมัวแต่เถียงกันหนีไม่ทันแล้วเนี่ย แม่อีนี่ยังมาทำตาแป๋วอยู่อีกรีบหลบมาหนีเลยปอน อีนี่ทำอะไรฮะปอนอยากโดนกินนักใช่ไหม
ขอขอโทษครับ
มีอะไรเลยปอน
ดูสิครับนายยักษ์ปังปอนเก็บไข่ไดโนเสาร์ได้อีกแล้วครับ
โอ้โหปอนครับหน้าสิ่วหน้าขวานอย่างนี้ยังจะมาเล่นอีกเหรอครับเฮ้ยเดี๋ยวก็เจอเจ้ายักษ์นั่นงาบหัวรอกครับว้า
เอ้ยนายยักษ์น็อตหลุดแล้วว่ะ
มีอะไรเลยเจ้าบิ๊กจะก่อเรื่องอะไรกันอีก ด้วยอีนี่ช่วยด้วยอีนี่ช่วยด้วยช่วย
เอ้ยใครก็ได้ช่วยด้วย
เอออีนี่รอดแล้วรอดแล้วฉัน
เทไปเลยไดโนเสาร์ฮีโร่มาช่วยแล้ว
ฮุเรฮุเรฮุเรคอยาวสู้สู้คอยาวสู้ตายคอยาวไว้หลายไว้หลายคอยาวฮุเรฮุเรฮุเรคอยาวสู้สู้คอยาวสู้ตายคอยาวไว้หลายไว้หลายคอยาว
ว้าวอย่างนี้ใช่ไหมครับที่เขาเรียกว่าศึกยักษ์ชนยักษ์เย้สู้สู้สู้
ฮุเรฮุเรฮุเรคอยาวสู้สู้คอยาวสู้ตายคอยาวไว้หลายไว้หลายคอยาว
เย้สู้สู้สู้ สู้สู้สู้ เย้สู้สู้สู
คอยาวไว้หลายไว้หลายคอยาวคอยาวสู้สู้คอยาวสู้ตายตาย
้ ว้า
โอ้ย
ว เจ้าก้อนหิน
อีนี่ไม่ได้นะปอนมันอันตราย
เจ้าก้อนหิน นายยักษ์ครับนายยักษ์ดูว่าเจ้าตัวเนี้ยจะเป็นแม่ของเจ้าก้อนหินมานะครับ
อ๋อจริงด้วย
ลาก่อนนะเจ้าก้อนหินขอให้อยู่กับแม่ดีๆนะ
ขอบคุณนะที่ช่วยคุยกับแม่ให้
นายยักษ์ครับไดโนเสาร์เนี่ยก็มีหลายประเภทสินะครับต่างประเภทกันก็เป็นศัตรูกันแล้วเหรอครับ
อีนี่เรียกว่าเป็นธรรมชาติของสัตว์จะถูกต้องกว่านะปอน
ที่แบ่งเป็นสัตว์กินพืชกับสัตว์กินเนื้อน่ะเหรอครับ
อืมใช่แล้วแต่ความจริงไดโนเสาร์ไม่ได้แบ่งเป็นประเภทกินเนื้อกับกินพืชหรอกนะปอน
เอ้า งั้นแบ่งยังไงล่ะครับอืมปังปอนเหมือนเคยได้ยินมาตอนไปทัศนศึกษาแต่ว่านึกไม่ออกครับ
การแบ่งประเภทของไดโนเสาร์นั้นเราจะแบ่งจากลักษณะของกระดูกเชิงกรานหรือกระดูกสะโพกโดยแบ่งเป็นสองประเภทใหญ่ๆก็คือซอริสเซียนคือไดโนเสาร์ที่สะโพกแบบสัตว์เลื้อยคลานซึ่งก็แบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ได้อีกสองกลุ่มก็คือกลุ่มเทอโรพอดหรือไดโนเสาร์กินเนื้อเดินสองขาอย่างเจ้าก้อนหิน กับกลุ่มเซอโรพอดซึ่งเป็นไดโนเสาร์กินพืชเดินสี่ขาอย่างเจ้าคอยาวนั่นไงส่วนไดโนเสาร์อีกประเภทก็คือออนิทิเนียนเป็นไดโนเสาร์ประเภทที่มีสะโพกแบบนกส่วนใหญ่ไดโนเสาร์ประเภทนี้จะเดินสี่ขาและกินพืชอย่างเช่นไทริโอโพแรนไดโนเสาร์พวกที่มีหัวเป็นเกราะเป็นต้นอีนี้ถ้าสรุปอย่างง่ายๆก็คือไดโนเสาร์จะแบ่งเป็นสองประเภทคือพวกที่ใกล้เคียงกับสัตว์เลื้อยคลานมากกว่ากับพวกที่ใกล้เคียงกับนกมากกว่านั่นเองเพราะไดโนเสาร์จัดเป็นสัตว์ที่อยู่ระหว่างสัตว์เลื้อยคลานกับนกยังไงล่ะ
ว้าว เก่งจังเลยครับนะยักษ์ คราวเนี้ยไม่ต้องเปิดหนังสือเลยด้วย
เออนี่ชมใช่ไหมเนี่ย อืม เอาละยังไงวันนี้ก็กลับกันก่อนดีกว่า ที่นี่มันอันตราย ไว้คราวหน้าถ้าพร้อมกว่านี้น้าจะพาปอนมาใหม่นะ
ถ้างั้นก็โอเคเลยครับ
คราวนี้รับคำง่ายดีแฮะ เป็นเด็กดีอย่างนี้ตลอดก็ดีนะปอน เอาละโอ้มันละก็ก่อยมันละก็ก่อยนมพองนมจืดนมข้น จงพาเรากลับสู่โลกปัจจุบันนับวัดหนาว เอาละถึงแล้วนะขอตัวไปนอนก่อนนะ
นายยักษ์ครับ อย่าลืมนะครับว่าน้าสัญญาว่าจะพาปอนไปอีกอ่ะ
จ้าจ้าจ้าไว้อีกสักพักละกันนะ
อย่าให้ปอนรอนานนะครับ เพราะว่าอาจจะไม่ทัน
มอีนี่ไม่ทันอะไรหรือปอน
ก็ไม่รู้ว่าปังปอนจะได้ไปโลกล้านปีอีกทีก่อนหรือว่าเจ้าไข่เนี้ยจะฟักก่อนนะสิครับ
ฮยาเว้ยอีนี่ปังปอนตัวแสบนี่นาว้าย